สวัสดีพี่เพื่อนนะครับวันนี้ครับคนค้นพระนะครับ EP พิเศษนะครับ EP ที่173นะครับมีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับรายการละ200 บาทนะครับ2รายการ300 บาทนะครับนี่ครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เริ่มองค์แรกนะครับเป็นสมเด็จเก่านะครับสมเด็จเก่าหมายเลขหนึ่งนะครับนี่ครับ สมเด็จเก่าหมายเลขหนึ่งนะครับ200 บาทนะครับ หมายเลขสองเป็นสมเด็จเก่านะครับองค์นี้นะครับแตกลายงานะครับ หลังเป็นกระดานเลยนะครับหมายเลขสองนะครับ สมเด็จเก่าแตกลายงาหลังกระดานนะครับนี่ครับ หมายเลขสามนะครับเป็นสมเด็จเก่าเหมือนกันนะครับนี่ครับ เก่าแห้งๆนะครับหมายเลขสามนะครับ หมายเลขสี่เป็นเหรียญพระเกจินะครับพระประหลัดเสนครับลงยานะครับ กระไหลทองลงยานะครับปี20นะครับ หมายเลขห้านะครับเป็นรูปถ่ายหลวง ปู่อ่อนวัดเนินมะเกลือนะครับ หลังมีตะกรุดนะครับเนี่ยครับ หลังตะกรุดนะครับ หลวงปู่อ่อนวัดเนินมะเกลือนะครับพิษณุโลกนะครับ เป็นรูปถ่ายนะครับ หมายเลขหกนะครับเป็นขุนแผนนะครับ ขุนแผนวัดบ้านกลางนะครับเก่านะครับเนี่ยครับ เนี่ยเป็นชั้นๆเลยนะครับนี่ครับขุนแผนวัดบ้านกลางหมายเลขหกนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับนี่ครับ นี่ครับหูหักไปนะครับ ด้านบนชำรุดนะครับนี่ครับจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับ หมายเลขแปดนะครับเป็น พระถ้ำเสือนะครับ พระถ้ำเสือเนื้อดินครับหมายเลขแปดนะครับถ้ำเสือเนื้อดินนะครับ หมายเลขเก้านะครับเป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรนะครับนี่ครับ เนื้ออัลปาก้านะครับหลังหลวงปู่ศุกร์นะครับนี่ครับ ด้านหลังเขียนว่ารุ่นหนึ่งนะครับ เหรียญกรมหลวงชุมพรเนื้ออัลปาก้าหลังหลวงปู่ศุกร์นะครับ หมายเลข10นะครับเป็น ซุ้มกอนะครับ เป็นซุ้มกอนะครับ สภาพใช้นะครับ มีเล่ดอกมะขามนะครับหมายเลข10นะครับ หมายเลข11นะครับ เป็น พระปิดตานะครับหลวงพ่อเดิมนะครับ เนื้อตะกั่วนะครับ หมายเลข11นะครับปิดตาหลวงพ่อเดิมเนื้อตะกั่วนะครับนี่ครับ หมายเลข12ก็เป็นหลวงพ่อเดิมเหมือนกันครับหลวงพ่อเดิมเนื้ออัลปาก้านะครับ หมายเลข13นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเขียนนะครับ เหรียญหลวงพ่อเขียนหลังชินราชนะครับ เหรียญหลวงพ่อเขียนสำนักคุณนีหลังชินราชนะครับ หมายเลข14นะครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงหลังแบนนะครับเป็นพระปิดตาเก่านะครับ เนื้อผงหลังแบนนะครับ หมายเลข15ก็เป็นพระปิดตาเนื้อผงหลังแบนนะครับนี่ครับ ลงรักนะครับลงรักแดงๆนะครับนี่ครับ ด้านในเนื้อออกสีขาวๆเหลืองๆครับนี่ครับ ลงรักแดงนะครับตา16นะครับเป็นหลวงพ่อปานนะครับ เป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อปานนะครับพิมพ์ขี่ไก่นะครับ17เป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อปานเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นพิมพ์ขี่นกนะครับนี่ครับ มีผงอุดด้านบนนะครับ18นะครับเป็นพระปิดตานะครับ ปิดตาเนื้อผงล้วนเลยนะครับหมายเลข18นะครับ19นะครับเป็นเข็มกัดนะครับ นี่ครับเป็นเข็มกัดหลวงพ่อศรีสันเพชรนะครับนี่ครับลงยานะครับ วัดคลองเตยนะครับพศลึกอยู่นะครับนี่ครับ ด้านข้างเป็นคล้ายรอยเลื่อยนะครับนี่ครับ เก่านะครับหลวงพ่อศรีสันเพชรคลองเตยนะครับ20นะครับเป็นเหรียญเสมานะครับ เนื้อนวะนะครับหลวงพ่อสวัสดิ์วัดเมาสุรานะครับชลบุรีนะครับ ต่อโค้ดนะครับเป็นเนื้อนวะนะครับหลวงพ่อสวัสดิ์นะครับ เหรียญมหาโชคนะครับต่อโค้ดด้านหลังนะครับ เนื้อนวะนะครับด้านหน้าก็ต่อโค้ดนะครับนี่ครับ 21ครับเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะครับ เตารีดหลวงปู่ทวด05นะครับ21นะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ22ครับเป็นเหรียญ เสมานะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับเนื้อทองแดงนะครับ23ครับเป็นเหรียญ หล่อนะครับหน้าเสือหลวงพ่อน้อยนะครับ หลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลานะครับเป็นเหรียญหล่อหน้าเสือหลวงพ่อน้อยนะครับ อันที่24นะครับเป็น พระอุปคุตนะครับ พระอุปคุตเนื้อทองผสมนะครับ25นะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ หลังเขียนว่าวัดไซนะครับหลวงปู่ทวดนะครับ เป็นเนื้อทองผสมเหมือนกันนะครับ26นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อโสธรนะครับเนี่ยครับด้านหน้าเป็นพปลนะครับ ปี35นะครับ พระโสธรปี35นะครับ27เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับ เป็นกระไหลเงินนะครับเนี่ยครับ28นะครับเป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับเนี่ยเก่าครับ โลหะเก่านะครับออกเป็นสีคล้ายมันเทศเลยนะครับ อมเหลืองอมเขียวนะครับเนี่ยครับ29ก็เป็นหลวงพ่อทุเป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานกันนะครับ30นะครับเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ ท้าวเวสสุวรรณหล่อโบราณนะ30นะครับ31นะครับเป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวนะครับ32เป็นพระนอนนะเป็นพระนอนวัดบางขุนพรหมนะครับนะครับ เป็นพระเนื้อผงนะครับแล้วก็มี ตาประทับด้านหลังนะครับ33นะครับเป็นเหรียญร9นะครับ เหรียญร9ปี39นะครับเงินปากก้านะครับ 34ก็เป็นเหรียญร9นะครับหนึ่งอันปากก้านะครับ ปี39นะครับ35นะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขนะครับ หลังยันนะครับ ทองผสมครับเหรียญหล่อหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าหลังยันนะครับ36เป็นนางพญานะครับพร้อมเลี่ยมเลยนะครับ37นะครับเป็น สมเด็จโคสาจารย์นะครับ เจริญนะครับ เป็นเหรียญเก่านะครับห่วงเชื่อมนะครับนี่ครับ เชื่อมหลุดไปนะครับนี่ครับ สมเด็จโคสาจารย์เจริญนะครับ38นะครับเป็นหลวงพ่อสมชายวัด เขาสุกิมนะครับนี่ครับหลังยันนะครับ ล็อกเก็ตหลวงพ่อสมชายหลังเป็นแผ่นยันนะครับ39นะครับเป็นสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อสงวนวัดไผ่พันมือนะครับนี่ครับ หลังติดรูปถ่ายนะครับ40นะครับเป็นขุนแผนนะครับ หลวงพ่อสงวนเหมือนกันครับวัดไผ่พันมือนะครับนี่ครับ สนใจนะครับช่องทางในการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาตอนนี้ได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับสำหรับ EP นี้ขอจบไว้ที่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ